ปลดล็อกเลยสิ จากที่แบบโรงพยาบาลต้องหาเงินทุนมาซื้อเครื่องต่างๆ ทีนี้เนี่ยพอไม่ต้องซื้อใช้เป็นแบบเชิง revenue sharing อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกแล้วทำให้โรงพยาบาลมีประสิทธิภาพมากมากขึ้น
ครับ ครับจริงๆแล้วโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะมีเงินทุน เอกชนเนี่ยส่วนมากอยู่ตลาดทรัพย์มีเงินทุน
อืม
แต่เขาบริหารความเสี่ยง
กับ
รัฐต่างหากที่เงินอาจจะจำกัด
อืม
คลินิกต่างหากที่เงินจำกัด
อืม อืม
และมีความเสี่ยงใช่ไหมฮะศูนย์เวชต่างๆพวกนี้ต่างหากโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ลูกค้าหลักของเราเพราะเงินเขามีเยอะเขาอยากซื้อแต่เราก็ไม่ขายเพราะความทุกข์ของเราคือการขายดีวันนี้และปีนี้และปีหน้าจะขายอะไร
อืม ครับ อ๋อ ครับผม
อีก
อืม
ในปีนี้เนี่ยเรา คาดว่าตัวเลขเราคงไม่เยอะนะฮะคงน่าจะไม่เกิน200ล้าน
อืม ครับ
ปีหน้าเราจะเกิน900ล้านปีต่อไปเราจะเกิน
โอ้
1,800 ล้านสำหรับการขาย ที่ยังไม่ได้เกี่ยวกับการทำรังสีรักษา
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับดร.วิโรจน์ วศุสุทธิกุลกานต์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทเซนต์เมดจำกัดมหาชนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
การเติบโตของเซนต์เมดตอนนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากเพราะว่าจากที่เราประกาศวิสัยทัศน์ออกมาเราเห็นภาพของการ growth พอสมควรอยู่เหมือนกันเป็นที่มาแหละที่ทำให้ผมมาคุยกับดร.วิโรจน์ณตรงนี้นะฮะ
ครับ ครับ
ผมถามเกี่ยวเรื่องของการแนวคิดเรื่องของการเติบโตวิธีคิดต่างๆของเราเนี่ยทำไมมันถึง แบ่ง section ต่างๆที่ออกมาแล้วมันเห็นภาพของการเติบโตมากกว่าเรื่องของการขายเครื่องมือแพทย์
คืออย่างเงี้ย เดิมเนี่ยเราเป็นดั้งเดิมของเราเนี่ยเราทำธุรกิจมา 25 ปี ปีนี้ปีที่ 26 นะฮะ เดิมเราเป็นธุรกิจจัดจำหน่ายเครื่องมือแพทย์
อืม
จะขายอะไรบ้างก็ข้ามไปก่อน
ครับ
นะฮะต่อมาเราก็พบว่ากำไรเท่าไหร่ก็ตามแต่300 ล้านหรือ290 ล้านหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย นักลงทุนเนี่ยไม่ได้ให้ค่าของเรานัก
อ๋อ
ด้วยธุรกิจจัดจำหน่ายเครื่องมือแพทย์เนี่ยมันอาจจะเป็น seasonal
อืม
แล้วก็ มันไม่มี recurring income
ครับผม
หรือความยั่งยืนมันอาจจะดูแล้วมันอาจจะไม่ยั่งยืนเท่ากับธุรกิจการให้บริการทางการแพทย์
อืม ครับ
นะฮะก็เลยเราก็เลยคิดว่าอ่ะงั้น ไอ้แต่ว่าเราทำมานานแล้ว
อืม
เราจะไม่มีทางเลิกกับธุรกิจนี้แต่เราจะให้เติบโตแบบออร์แกนิก 15% 20% 25% ต่อปีเติบโตไปเรื่อยๆการขายมันอาจจะมีเช่าซื้อเช่าใช้ก็ทำไป
อันนั้นคือการขาย ครับ อืม
ก็ทำไป เราก็ทำไป ขาหนึ่ง
ครับ
เป็นธุรกิจที่หนึ่งแต่เราจะขายอะไรช่างมันก่อนว่าจะเกี่ยวกับ ICU ER หัวใจหายใจ
ไม่เป็นไร
ข้ามไปก่อน
ครับ
ข้ามไป
ครับ
แต่ธุรกิจที่2เนี่ยและธุรกิจที่3เนี่ยจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวโดยเฉพาะที่2เนี่ย จะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการให้บริการทางการแพทย์
อืม
เดิมเนี่ยธุรกิจการให้บริการแพทย์เนี่ยเป็นการรักษาพยาบาล เป็นหน้าที่หรือเป็นพันธกิจของโรงพยาบาลเราจะไม่เข้าไปแข่งขัน
ครับ
แต่เราจะทำเกี่ยวกับ wellness
อืม
ซึ่งเป็นธุรกิจให้บริการทางการแพทย์ที่ ไม่ได้รักษาคนป่วย
อืม
ทำให้ from man to be superman
ก็คือแข็งแรงอยู่แล้วแต่แข็งแรงเพิ่มขึ้น
ใช่
มาแกร่งขึ้น
แข็งแรงและแข็งแรงยิ่งขึ้น
อืม
ไม่รักษาคนป่วยคนป่วยไปโรงพยาบาล
อืม ครับผม
ทีนี้ธุรกิจการให้บริการทางการแพทย์เนี่ย มันประกอบด้วย5 dimension หรือ5มิติ บุคลากรอาคารสถานที่เทคโนโลยีเวชภัณฑ์และการบริหารการตลาด
ครับ
ถ้ารัฐอาจจะไม่ต้องบริหารการตลาดถ้าเอกชนต้องบริหารการตลาดอยู่แล้ว
อืม อ่า
บุคลากรแพทย์เราไม่มีเราไม่ยุ่ง
ครับ
อาคารสถานที่ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เพื่อจะจดทะเบียนได้เพื่อจะสร้างได้หรือสร้างเสร็จแล้ว7
อ่า
ปีแรกไม่กำไรเพราะว่าเป็นค่าเสื่อมไปหมด
อืม
ดังนั้นเราจะ เป็น revenue sharing
อืม
กับโรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลเอกชน คลินิกและศูนย์ wellness ต่างๆ
ก็คือใช้เทคโนโลยีที่เรามีตรงนี้แหละไปประสานกับโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกซึ่งเขาก็จะมีบุคลากรอยู่แล้วสถานที่มีอยู่แล้ว
ครับ ครับ ใช่ ใช่
แล้วเราก็เอาเครื่องมือตรงนี้เข้าไปแล้วก็ใช้วิธีการ
ใช่
revenue sharing
ใช่
มันจะเติบโตขนาดไหนล่ะสำหรับตัวนี้นะ
ตรงนี้เนี่ยความสามารถในการเติบโตเนี่ยมันตลาดเนี่ยมัน demand เยอะอยู่แล้ว
กับ
ตลาดเนี่ยมัน unlimited แหละ
อืม
limitation ของเรื่องนี้คือเงินทุน
อืม
Limitation ตรงนี้คือเงินทุนเมื่อ debt ratio คุณสูงระดับหนึ่งเนี่ยแบงก์จะไม่ support
ครับ
ไอ้ตรงนี้แหละมันเป็นความสามารถของผู้บริหารที่จะทำธุรกิจตรงนี้
อืม
ทำยังไงก็ได้ ให้มีเงินทุนให้แบงก์ support ให้ได้
อืม
อันนี้คือความลับที่ไม่ลับมาก
ครับ อ่า
ทุกคนก็รู้แต่ทุกคนจะทำได้ใครจะทำได้หรือทุกคนก็รู้แต่จะทำได้หรือไม่ไม่รู้
ครับ อ่าเพราะฉะนั้นคือโรงพยาบาลเขาก็จะ
ครับผม
เอาเรื่องของเงินทุนเนี่ยออกไปเลย เงินทุนจะมาอยู่ที่เราถูกไหม
ใช่ โรงพยาบาลก็ไม่ต้องมี CAPEX
ไม่ต้องมีการลงทุนต่าง
แล้วก็ไม่ต้องมี OPEX ด้วยแต่อาจจะมี OPEX นิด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 
ๆมี OPEX ก็คือการบริหารจัดการค่าใช้จ่าย
นิดแต่เป็น OPEX นิดๆที่แน่นอนรู้แน่ๆว่าจะเท่าไหร่
อ๋อ
ผู้บริหารชอบแบบนี้
อ๋อก็คือไม่ต้องลงทุนใหญ่นะฮะก็เต็มที่ก็คือแค่บริหารความเสี่ยงเกี่ยวเรื่องของการบริหารจัดการเท่านั้นเอง
ครับผม มี minimum guarantee นิดๆหน่อยๆ
ครับผม
เพื่อไม่ให้ของเรากลายเป็นเครื่องประดับราคาแพงของโรงพยาบาลหรือคลินิกนั้น
อ่าเพราะฉะนั้น ก็ปลดล็อกเลยสิจากที่แบบโรงพยาบาลต้องหาเงินทุนมาซื้อเครื่องต่างๆทีนี้เนี่ยพอไม่ต้องซื้อใช้เป็นแบบเชิง revenue sharing อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกแล้วทำให้โรงพยาบาลมีประสิทธิภาพมากมากขึ้น
ครับ ครับจริงๆแล้วโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะมีเงินทุน เอกชนเนี่ยส่วนมากอยู่ตลาดทรัพย์มีเงินทุน
อืม
แต่เขาบริหารความเสี่ยง
ครับ
รัฐต่างหากที่เงินอาจจะจำกัด
อืม
คลินิกต่างหากที่เงินจำกัด
อืม อืม
และมีความเสี่ยงใช่ไหมฮะศูนย์เวชต่างๆพวกนี้ต่างหากโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ลูกค้าหลักของเราเพราะเงินเขามีเยอะเขาอยากซื้อแต่เราก็ไม่ขายเพราะความทุกข์ของเราคือการขายดีวันนี้และปีนี้และปีหน้าจะขายอะไร
อืม ครับ อ๋อ ครับผม
อี
อืม
ก
อ้าว
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพได้ว่ามันจะ scale up เลยนะ
ครับ
จากโรงพยาบาลไปสู่คลินิกต่างๆที่คุณจะมีความสามารถมากขึ้นจากเครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ ครับ
ที่เรากำลังจะให้อยู่ตรงนี้
ครับ
นั่นคือในกลุ่มแรก
ครับ
ในการเติบโตอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ SMDX เกี่ยวข้องกับเรื่องของ wellness เหมือนกัน
ไม่เมื่อกี้นี่แหละคือ SMD อ๋อ
เมื่อกี้เป็นไอตัวแรก
เซนเมด
เซนเมดอันแรก
เซนเมดเซนเมด
อุปกรณ์
อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์
นะฮะอีกอันนึงเกี่ยวกับเรื่องของการหลับนอนแล้วก็มันสร้างความ เซ็กซ์อะไรต่อมีอะไรที่เป็นเครื่องมือที่เป็นศูนย์
ครับ
sleep center
ครับ
ต่างๆเนี่ยเห็นบอกว่าตรงนี้โอกาสในการขยายก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน
เราจะไม่ได้พูดถึงแค่เรื่อง Sleep Center
อืม
New S Curve ของ Medical Wellness เนี่ยจะต้องประกอบด้วย 7 dimension Sleep
อืม
Sex Stress ความเครียดไอ้ Sleep ที่หลับอยู่แล้ว
อืม
Sex นี่ก็คือ Sex รู้ทุกคนรู้อยู่แล้ว
ดีนะ
Sleep Stress ก็คือความเครียด
อืมขจัดออกไป
Syndrome เนี่ยมี2แยกเป็น2อันคือ Office Syndrome กับ Metabolic Syndrome
ครับ
Office Syndrome ใครๆก็รู้แปลว่าอะไร
อืม
ไอ้ Metabolic Syndrome ก็คืออ้วนลงพุงความดันเบาหวาน
อ่า
Slim ไม่ได้แปลว่าผอม แปลว่าหุ่นกำลังพอดี
ครับ
Skin ผิวหนังที่ดีกับสปิริตหรือสปิริตจิตวิญญาณ หรือสมาธิหรือ
ทำให้สบายจิตสบายใจมันเป็นเรื่องของ
ความมีชีวิตชีวาทำตรงนั้น อันนี้เป็น new S curve new S curve เป็น new S curve ของ medical wellness ต้องประกอบด้วย 7 dimension เราจะไม่ได้อยู่แค่เรื่องของ sleep
ครับผม
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็จะมีการเดินหน้าตรงนี้ อีกอันหนึ่งตลาดดีไหมเพราะรู้สึกเป็น
ครับ
megatrend นะอันนี้เนี่ย
คือหลักการของธุรกิจเนี่ย คุณต้องถูกทิศทางถูกที่ถูกเวลาถูกคน ไอ้ wellness เนี่ย ถ้าทำโควิดมันจะดีไหม ช่วงโควิด มันตายอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
แต่ว่าหลังโควิดเนี่ย คนเรา after infect covid เนี่ยหลังจากติดเชื้อเนี่ยปอดเปิดมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว เราไม่รู้อะไรก็ตามแต่เราทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เราแข็งแรงเนี่ย และแข็งแรงยิ่งขึ้น
ครับ
และไม่พอ at the end แล้วเนี่ย คุณต้องการอะไร คุณต้องการ longevity การมีอายุยืนยาว และร่างกายแข็งแรงขณะมีอายุยืนยาว คนไทยอนาคตค่าเฉลี่ยจะอายุ 90 ปี จะ maximum อยู่ที่ 120 ปี
ครับ
ใครเสียชีวิตก่อน 90 จะต้องเสีย ลูกหลานควรเสียใจ ที่ดูแลไม่ดี ดูแลไม่ดี แต่สมัยก่อนคนต่างจังหวัด
ครับ
70 ก็โอเคละ
ค่าเฉลี่ยควรจะต้องอัพไปถึง90นะ
ค่า mean ค่า mean
ครับผม
ค่า mean แต่ max เนี่ย 120
โอ้
ถ้าเกิดต่ำกว่า mean เนี่ย ถือว่าคุณต้องเสียใจ ลูกหลานต้องเสียใจที่ดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่ดีพอ
อ๋อเพราะฉะนั้น
ครับ
SMDX เนี่ยเนื่องจากว่ามันจัดการทั้ง7ด้านมันก็จะทำให้ชีวิตยืนยาวมากขึ้น
ใช่ longevity
ครับผมอันนี้ก็เกี่ยวพันกับเรื่องของ
ครับ
B2C เลยแหละว่ากันอย่างนั้นนะฮะและตรงนี้ก็คือ
ครับใช่ B2B B2B และ B2C
B2B และ B2C ซึ่งทั้งหมดเลยใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่ตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของ
ใช่ ครับ
revenue sharing เป็นหลักป่ะ
คืองี้ ถ้าเครื่องมือแพทย์เนี่ย หลักๆจะเป็น B2G หลักๆและ
เครื่องมือแพทย์อันแรกที่เราพูดถึง
หลักๆ B2G
ครับ B2G ครับ
ถึงเป็นและขายก็ตามแต่ หรือจะซื้อก็ตามแต่ หรือเช่าซื้อเช่าใช้ก็ตามแต่ หรือจะ revenue sharing ก็ตามแต่ มักจะเป็น B2G
B2G แต่ถ้าเป็น SMDX
มักจะเป็น B2B และ B2C
B2B เชื่อมไปที่ C
มักจะเป็น B2B และก็ B2C กับเครื่อง CPAP ประสาทนอนกรนอะไรเงี้ย
ครับผม
และก็ B2G บ้าง แต่หลักๆจะเป็น B2B
แต่อันนี้ก็เป็น revenue sharing ด้วย ถูกไหม revenue
ส่วนมากจะเป็น revenue sharing เพราะความทุกข์ของเราคือการขายดีปีนี้ และปีหน้าจะขายอะไร
ครับ
ธุรกิจเราต้องการ recurring income และ sustainability คือความยั่งยืนของธุรกิจ
ครับ
ที่จะทำแล้วต่อเนื่อง
โอเค
ไม่ใช่ business model ไม่ใช่ว่าทุกปีต้องคิดใหม่ทุกปี คิดปีนี้รันไปเลยอีก 10 ปี หรือ 7 ปี
อ้าว
ทำนองนี้เป็นต้น
ครับผมนะฮะ
ครับ
หลังจาก มี เครื่องมือแพทย์นะครับมี
ครับ
SMDX SMDI อันนี้แหละจะเป็นเรื่องของโอ้โหอะไรที่เป็น innovation อะไรใหม่ๆเต็มไปหมดเลยอธิบายตรงนี้หน่อยเห็นบอกว่ามันจะมีโอกาสในการเติบโตสูงมาก
ครับครับ การแพทย์ ขั้นพื้นฐานเนี่ย รังสีวินิจฉัยเนี่ยจะเป็นการแพทย์ขั้นพื้นฐานที่ต้องวินิจฉัยก่อนว่าคุณเป็นโรคอะไร
อ๋อครับ
แล้วจะรักษายังไงต่อไป
อืม
ถ้าไม่มีการวินิจฉัยรังสีวินิจฉัยจะบอกไม่ได้
อืม
ฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันเป็น fundamental ของระบบการแพทย์ที่จะต้อง
ครับ
มีเรื่องนี้ นะครับ ในปีนี้เนี่ยเรา คาดว่าตัวเลขเราคงไม่เยอะนะฮะคงน่าจะไม่เกิน200ล้าน
อืม ครับ
ปีหน้าเราจะเกิน900ล้าน ปีต่อไปเราจะเกิน 1,800 ล้านสำหรับการขาย ที่ยังไม่ได้เกี่ยวกับการทำรังสีรักษา
อืม
เพราะรังสีรักษาเราจะทำเป็น revenue sharing หรือ PPP Public Private Partnership กับภาครัฐเป็นหลัก
ครับ
ภาคเอกชนไม่ทำเพราะ
อืม
feeder การรักษามะเร็งเนี่ยรัฐจะมี feeder หรือคนเข้ามามากกว่า
เอกชน
เอกชน
ครับ
ครับผม
อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นรังสีวินิจฉัยเสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องมีรังสีรักษาอีกเฉพาะวินิจฉัยก็มองภาพในการเติบโตสูงมากแสดงว่าประเทศเราก็ยังต้องการเรื่องพวกนี้
รักษาครับ ครับ อีกเยอะ
อีกเยอะมากเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็จะมีตัวของ SMD Connect
ไม่ฮะยังฮะมันเป็นแค่แนวคิดอันนี้ยังมัน
มันคืออะไรครับ ครับ เอาเป็นเรื่องของแนวคิด
เป็นแนวคิดว่าเราน่าจะเป็น medical IT เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในอนาคต
อืม
เราน่าจะมี dedicate company น่าจะแต่เรื่องนี้ต้องขออนุมัติบอร์ดก่อน
ครับ อ๋อ
น่าจะต้องขออนุมัติบอร์ด
ครับผมครับผม
ซึ่งบอร์ดในขั้นต้นแล้วเนี่ยบอร์ดก็จากการพูดคุยในขั้นต้นแล้วเนี่ยในการ discuss กันหลายๆรอบแล้วเนี่ย ก็เห็นด้วยในหลักการ
ผมขอแนวคิดตรงนี้ได้ไหม
ครับ
สิ่งที่เราคิดกับอีกหนึ่งธุรกิจตรงนี้เนี่ยมันแนวคิดมันคืออะไร
คืออย่างงี้ฮะ คืออย่างงี้ เดิมเนี่ยเครื่องมือแพทย์เนี่ย เวลาวัดกันเนี่ยเขาจะวัดกันที่ความสามารถ A B C D E F
อืม
อนาคตเนี่ยเขาจะถามว่า คุณ connect กับระบบ Hospital Information System ได้หรือไม่ เขายังจะไม่ถาม
อืม
A B C D E F ถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็ move on ถ้าเกิดคุณทำได้คุณก็ move forward มาแข่งขันกัน
อืม
ดังนั้นอีตรงนี้มันจะเป็น fundamental
อืม
ในการแข่งขัน
อืม
นะโอเคไหมฮะมันจะเป็น
อืม
fundamental ถ้าคุณทำไม่ได้คุณต้อง move on ออกจากโปรเจกต์นี้
ครับ
คุณทำได้จะ move forward ไปสู่กระบวนการแข่งขันต่อๆไปและเปรียบเทียบสเปคต่อไป
อืม อืม
ครับผม
ครับผมอ่ะ
ฉะนั้นตลาดนี้มันจะใหญ่เท่ากับเครื่องมือแพทย์มันเหมือนอีกโลกโลกหนึ่งที่คู่ขนานอยู่มันไม่ใช่ธุรกิจเครื่องมือแพทย์
อืม ครับ
แต่มันเป็น medical IT
อืม
IT ทางการแพทย์
เออเป็นไอทีทางการแพทย์
ครับผม
ซึ่งก็แน่นอนแหละถ้าพูดถึงไอทีทางการแพทย์มันก็ต้องมีทั้งฮาร์ดแวร์
และซอฟต์แวร์
แล้วก็ตัวซอฟต์แวร์
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพิจารณาในการเดินหน้าตรงนี้
อีกตัวแน่นอนที่สุดตลาดนี้เนี่ยเป็นตลาดที่มี recurring income กรอบแนวคิดเราคือต้อง recurring income
อืม
และยั่งยืน
อ่า
sustainability นะฮะต้องยั่งยืนไม่ใช่ว่าขายวันนี้เยอะแล้วปีหน้าจะขายอะไร
ครับ อืม
โอเคไหมอันนี้คือ pain point ที่เราผ่านกระบวนการความเจ็บปวดมาเยอะละ
ครับผม
นะฮะอันนี้เราตกผลึกทางความคิดแล้ว
อืมครับผมเพราะฉะนั้นภาพของเซนต์เมด3
ครับผม
ปี5 ปีจากนี้ จะเป็นยังไงผมรู้สึกว่าธุรกิจใหม่เนี่ยจะมาเต็มไปหมดเลยนะแล้วดีไม่ดีนี่มันอาจจะมีสัดส่วนรายได้สูงกว่าธุรกิจที่ดั้งเดิมของเราถึงแม้ว่าจะ growth ปีละ 15-20%เองก็ตาม
ครับ อีก 4-5 ปีข้างหน้าเนี่ยไอ้ bottom line เราไม่ต้องพูดถึงเราไม่รู้
อ่า ครับ
top line เนี่ยเรามองไปถึง top line
อืม
เรามองไปถึงหลัก หมื่นล้านบาทต่อปี แต่ว่าสัดส่วนจะมาจากการขายเท่าไหร่ rental เท่าไหร่ revenue sharing เท่าไหร่ขอเก็บเป็นความลับไปก่อน
ครับผม
แต่เรามองไปถึง top line ที่เป็นหมื่นล้าน
อืม
นะฮะและธุรกิจที่ดีเนี่ย net profit เนี่ยหรือ EBITDA เนี่ยเริ่มต้นก่อน EBITDA เนี่ยไม่ควรต่ำกว่า 20 ธุรกิจที่ดี
เปอร์เซ็นต์
20 นะฮะ net profit น่าจะอยู่วิ่งอยู่ใน 10 ถึง 15 10 ถึง
อืมฮึ
16 แล้วแต่ประเภทกิจการ
ครับผม
ก็ว่าไปแต่ถ้าเป็นเลขหน่วยเดียวไม่ดีแน่
อ่าครับผม
ไม่แน่คุณนั้นคุณต้องทบทวนกลยุทธ์ใหม่
อืม
ประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นสองแนวเลยนะแนวแรกก็คือว่า
ครับ
รันตัวของรายได้ขึ้นมานะฮะแล้วก็ในส่วนของกำไรก็ต้องสูงด้วย
ไอ้ตัวนี้ผมเรียก
อืม
Big Dream Go Hard ฝันให้ไกลไปให้ถึง
ครับผมซึ่งเราจะได้เห็น
ครับผม อีกภายใน 4-5 ปีข้างหน้า 4 ปี
ครับผม
4 ปีถึง 5 ปี 4 ถึง 5 ปี เราฝันไม่ใช่ฝัน เส้นแบ่งระหว่างความฝันกับ vision เนี่ยมันคืออะไร มันคือวิธีการ
อืม
ที่จะทำให้ไปถึงจุดมุ่งหมาย
ครับ
ถ้าไม่มีวิธีการเราเรียกว่าความฝัน ถ้าเรามีวิธีการเราเรียกว่า vision
ตอนนี้เรามี
vision แล้ว
vision
เรามีวิธีการ
ครับผม
นั้น 4 ถึง 5 ปีเนี่ยเรามีความฝันว่า
อืม
top line เราจะไปถึงหมื่นล้าน
ครับผม
แต่ bottom line เท่าไหร่ไม่รู้แต่ไม่ควรจะเป็นหน่วยเดียว
ครับ ครับผมเอาล่ะนะฮะนี่คือภาพ
ครับผม ไอ profit อะเขาเรียกว่า net profit อะไม่ควรเป็นหน่วยเดียว
ครับผม
แต่มันจะอยู่วิ่งไปจาก 10 ถึง 25 อะไรผมก็ไม่รู้
อืม
depend on เพราะธุรกิจเครื่องมือแพทย์เนี่ยหรือการทำการแพทย์คุณกำไรมากไปเนี่ยมันจะดูดีไหมอะไรอย่างงี้ว่าไป
อือฮึ อ่ะ
คุณต้องอยู่ในจุดดุลยภาพ
ครับ อ้าวนะฮะ
ครับผม
นี่แหละครับก็คือภาพของเซนต์เมดที่กำลังจะก้าวไปสู่ในอนาคตด้วยหลากหลายธุรกิจและก็แนวคิดที่กำลังมุ่งหน้าขึ้นไปครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับ
ครับ สวัสดีครับ